โอ้โหไซโลท่านผู้ชม นี่ฮะ เกือบโลแล้วกันนะ น่าจะประมาณ 7-8 ขีดนะครับผมนะไซส์นี้ สุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับนา THOENG นะครับทริปนี้ มาเล่น ปลากดครับผมวันนี้เข้าหมายปลากดนะครับผมกุ้งเริ่มเบื่อละนะครับ นะ คันปลากดของผมนะขอรีวิวหน่อยนะ เป็นคันPIONEER นะ AZURE นะฮะ เป็นคันตีเหยื่อปลอมของน้า THOENG ไม่ค่อยได้ใช้ละเอามาเล่นหน้าดินดีกว่ากับรอก spinning Daiwa นะฮะ นี่ฮะสายก็สายเอ็น15 ปอนด์นะครับผมนี่ฮะตะกัว ลูกใหญ่ๆหน่อยลูกละ12 บาทอะนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะ วันนี้นะ THOENG เอาเลือดมา หยอดๆด้วยนะ ไม่รู้ว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะครับปลากดนะ ไม่รู้ว่าจะหย่อนได้หรือเปล่ามันจะติดไหมเดี๋ยวต้องมาติดตามชม ครับผม นี่ฮะหมายสภาพหมายน้ำกำลัง แดงๆอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะน้ำเริ่มลดละ เดี๋ยวมาลุ้นดูทริปนี้มาคนเดียวครับผมมาลองก่อนนะพรุ่งนี้ คง ได้พา น้าชาญเข้าหมายด้วยนะครับติดตามชมครับผมแม่น้ำลาวครับ ลองดู ก็เหยื่อปลากดก็เป็นเหยื่อที่ มีนะนะครับนักตกปลา เซียนปลากดนะฮะเขาทำเหยื่อขายกันนะฮะ ก็ส่งมาให้นะ THOENG ได้ทดลองใช้ก็ใช้ดีมากนะครับ นี่ก็เป็นถุงสุดท้ายละนะฮะ ก็แบ่งใส่ขวด เก่าๆแบบนี้นะฮะนะ แบ่งใส่ขวด เหยื่อตกปลา นะของค่ายอื่นๆนะครับ มันมีขายนะ แต่ไม่รู้ใน Lazada มีหรือเปล่าใน Lazada Shopee มีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะ ก็เดี๋ยวจะชี้เป้าให้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะหยอดยังไง ลองดูแล้วกัน กลัวติดอ่ะดูดิมีแต่กิ่งไม้อ่ะนะ โอเคผมขอหยอด ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ กลัวครับกลัวติด นะ ลองดู จะมีไหมต้องมาติดตามชม ปกติมันจะ ไม่ค่อยนานนะสักประมาณ หย่อนลงไปก็ ไม่เกิน30 วิอ่ะมันก็ต้องตอดละ อุ้ย มีตอดครับผมท่านผู้ชม โอ้ย เฮ้ยขาดเลยเว้ย โอ้ตัวแรกขาดเลยฮะท่านผู้ชม โอ้ อะไรวะเนี่ย เซ็งเลยครับผมตัวแรกก็ขาด ทริปนี้หมานละเนี่ยเบ็ดของผมเนี่ยเบอร์13เนี่ยนี่ครับ เล่นของถูกๆนะ ปลากดไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องใช้ของอุปกรณ์แพงอะไรนะฮะ โอ้ขาดเลยอ่ะ ขอมัดแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ไม่ได้เข้าหมายมานาน เว้นอาทิตย์อะนะ อาทิตย์ก่อนก็ไม่ได้เข้า เน้นตกกุ้งครับผมช่วงนี้ กุ้งเมือง THOENG ครับผมจัดมาก โอ้ เดี๋ยวเบรกโอเคนะเบรกก็โอเคแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ จะใช้เหยื่อประหยัดประหยัดนะฮะ เพราะว่า มีคอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะ THOENG ใช้เหยื่อเปลืองมาก เปลืองจริงๆนะมือใหม่อ่ะนะ มาลองหย่อนดูฮะ โอ้ เมื่อกี้ไม่ถึง10วินะฮะก็เริ่มตอดนะครับผมนะมาลุ้นดูใหม่นะฮะ มีตอดจริงๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ปกตินะฮะทุกครั้งนะครับไม่เกิน30วินะครับ ปลาก็จะเข้ามาตอดแล้วนะครับผมนะ ดู รอบนี้เงียบเลยเห็นไหม ทำหลุดแล้วมันหนีไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเหยื่อไม่ถึงพื้น โอ้ ลองหย่อนข้างๆนี้แล้วกัน นี่ครับ หย่อนข้างๆ กลัวอย่างเดียวคือติดครับผมนะเพราะว่าน้ำเราไม่รู้เลยว่าตลิ่งมันถึงแค่ไหนนะครับผมนะ มาลุ้นดูปลากดตัวแรก จะมีไซส์ไหน ต้องมาลุ้น นะครับ หายไปเลยเห็นไหม เมื่อกี้ยังตอดอยู่เลยอ่ะ20 วิผ่านไปหายเงียบ ไม่มีตัวครับ เงียบเลย อุ้ยโดนตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วครับ นี่ครับผมตัวแรกไซส์นี้เลยฮะนี่ฮะ กินแบบเบามาก ว้าว มาแล้วครับว้าวตัวหมานไซส์สวยครับผมเดี๋ยวมาดูต่อครับ ดูต่อ กินเบากินเบา นานนะกว่าจะกินอ่ะ เมื่อกี้20กว่าวิครับผม ปกติ10วิ15วินี่มีอาการแล้วนะ ถ้าจะจัดนะแสดงว่าวันนี้ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ นะฮะ ก็มาลุ้นดูแล้วกันนะครับผม โดน โดน นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผมตัวที่สองมาเรื่อยๆครับผมมา ลุย อยากเจอไซส์โบโบ้ครับผมทริปนี้ ใช้อย่างประหยัดแล้วกันเหยื่อ <laughs> มีจำกัดแล้วนะใครจะ สมนาคุณ ใครอยากจะให้ทดลองใช้เหยื่อของค่ายท่านก็ ยินดีนะฮะนะ ส่งมาเลย นะ นี่ นะถึงใช้เปลืองนะออกทริปตลอดช่วงนี้บ้าปลากดครับ นะ วันอาทิตย์นี่อยู่ไม่ได้เลยนะฮะต้องเข้าหมายปลากดอย่างเดียวนะฮะ ขนาดเขาตกกุ้งราคาแพงๆยังไม่ไปเลยนะครับผมนะ กุ้งนี่ตกเมื่อไหร่ก็ได้ กลางคืนนะครับสนุก ขี้เกียจรอครับมันจับยากนิดนึงกุ้งนะปลากดดีกว่ามันครับ สนุกกว่าครับแต่มันเหม็นนิดนึงนะ โอ้กดแล้วนะโอ้โหกดแล้วอ่ะ สุดยอด อยู่ ติดนะเนี่ย หลุดละ สายสวยครับผมนี่ครับ ว้าว เสียดายเสียดาย น่าจะตัวเล็กอ่ะ อยู่ ติดครับ ติดอะไร โอ้โหกว่าจะออกมาได้นี่ฮะ ดูอุปสรรคเยอะนะครับผมนะ ไซส์เนี่ยครับผมใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ยังไม่เจอไซส์โบ้นะไซส์โบ้ของน้า THOENG ก็ประมาณเกือบโลอ่ะนะ ไซส์นี้ถือว่าไซส์แว้นใหญ่เลยนะฮะ ดู นี่ไซส์นี้เลยฮะ เมื่อไหร่จะมีโบ้ เอาละ เอาละ รออยู่นาน ไซส์เล็กนี่เอง ย้ายครับผมย้ายหมายมาหมายนี้นะ2ตัวแล้วนะครับผมนะ เสียดายไม่มีคลิปนะ ลองดูมา กลางๆแบบนี้เลย ตอดตอดตอด อ้าวเงียบ ไซส์เล็กเหรอ นี่ไซส์จิ๋ว เบามาก อยู่ ติดอะไรเนี่ย มาหลุดละ ติดครับผม ข้างล่างมีอะไรไม่รู้ครับผมนะ เนี่ยไซส์ใหญ่ โอ้ย มีตอดนะ รอกเกือบหัก เล็กดีกว่า มาดูหมายนี้ครับผม เสี่ยงดูก่อนว่าจะติดหรือเปล่า นะ เสี่ยงดูต้องเสี่ยงครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ เอาละเอาละเอาอยู่เอาอยู่ โดน ห่างนิดนึง ช้าครับผม โอ้ยโอ้โห มาแล้วไซส์ใหญ่มาแล้ว โอ้โหไซส์โลท่านผู้ชม นี่ฮะ มีครับผม ไซส์โลแต่ต้องรอนานนิดนึงนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ปลากดไซส์โล นะ เกือบโลแล้วกันนะ น่าจะประมาณ 7-8 ขีดนะครับผมนะไซส์นี้ สุดยอด ห่างมากแต่ก็เอาอยู่ครับผม ว้าว โอ้โห โดน ไซส์ไม่ใหญ่ นี่ฮะ โอเคครับผมทริปนี้ ก็ โอ้ยากมากครับผมท่านผู้ชมนะ THOENG มาแป๊บเดียวเองนะครับผมครึ่งวันนะครับตั้งแต่ ออกบ้านมาตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ตอนนี้เพิ่งบ่ายเองนะครับผมนะไม่ไหวแล้วครับผมนะ ยากครับผมปลากดหลังน้ำท่วมนี่ยากครับผมนะ อันนี้ หนีมาน้ำอิงนะครับผมก็ยังแห้วนะครับนะ ก็ผลงานทริปนี้ได้จาก เนี่ยครับ ได้จากแม่น้ำลาวนะครับผมนะ แค่นี้เองนะครับ เงียบไปเลยอ่ะนะกินช่วงแรกนะฮะ กินช่วงแรกนะฮะได้ไซส์ใหญ่ๆมาตัวหนึ่งเนี่ยครับ ได้ไซส์ใหญ่ๆมาตัวหนึ่งนะครับ นะ นอกนั้นก็ไซส์แว้นไซส์ใหญ่ นะ ไซส์ใหญ่ก็มีบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไซส์สวยๆนะครับผมนะ ส่วนใหญ่ก็ไซส์สวยๆแบบนี้นะครับผมนะโอเค ปลากดทริปนี้ยากมากครับผมแต่ก็รอดครับผมนะ นี่ก็ประมาณสัก 2-3 โลน่าจะได้นะฮะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้สวัสดีครับ ดูดิไม่เอาแล้วเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับ น้ำยังท่วมอยู่นะเนี่ย ไม่มีที่ให้หย่อนเหยื่อเลย ไป